Legend of the Celestial Order ตอนพิเศษ ต้นกำเนิดของโลก ก่อนที่มนุษย์จะลืมตา โลกนี้มีเพียงความว่างเปล่าและแสงศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าองค์สูงสุดไทรัส ปรากฏเป็นแสงทองบริสุทธิ์ ถือคทาแห่งปฐมกำเนิด พระองค์เปล่งเสียงสร้างโลกขึ้นเมื่อ สี่พันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว
จงเกิดขึ้นเถิด แผ่นดินและสายน้ำ จงเกิดขึ้นเถิด แสงและความมืด
แสงศักดิ์สิทธิ์แยกท้องฟ้าออกจากแผ่นดิน พื้นดินแรกปรากฏกลางห้วงความว่างเปล่า
กำเนิดมหาทวีปและมหาสมุทร เปลวเพลิงแห่งการก่อกำเนิดระเบิดกลางจักรวาล เกิดเป็นผืนดิน น้ำทะเลและท้องฟ้า แสงของพระเจ้ากระจายตัวกลายเป็นภูเขา แม่น้ำและมหาสมุทร พระองค์สร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ให้ส่องสว่าง
การสร้างสิ่งมีชีวิตแรก พระเจ้าใช้ลมหายใจสร้างวิญญาณแห่งชีวิต Essence of Life เปล่งแสงเข้าสู่ดิน น้ำ และอากาศ สิ่งมีชีวิตจึงถือกำเนิดทั้งพืชและสัตว์ในท้องทะเล บนบก และบนฟ้า
ชีวิตจงก่อกำเนิดและสืบต่อไปตราบนิจนิรันดร์
กำเนิดมนุษย์และเหล่าเทพ พระองค์สร้างมนุษย์คู่แรกจากดินศักดิ์สิทธิ์ และมอบจิตวิญญาณแห่งสัจจะให้มนุษย์มีใจรักความดี เพื่อปกป้องมนุษย์ พระองค์สร้างเหล่าเทพแห่งวันทั้งเจ็ดและส่งไปประจำสวรรค์เพื่อเฝ้าดูโลก
เจ้าจะเป็นผู้ครอบครองโลกนี้ แต่ต้องรู้จักรักและศรัทธาในสัจจะ
แสงทองเจิดจ้า ปรากฏเป็นเทพเจ็ดองค์ ได้แก่ เทพอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสศุกร์ และเสาร์ จุดเริ่มต้นของมาร ท่ามกลางแสงแห่งการสร้าง มีประกายเงามืดเล็ดลอดจากห้วงว่างเปล่า เงานั้นคือจอมมารนิรันธา ที่ถือกำเนิดจากเศษซากแห่งความว่างและความเกลียดชัง มานิรันธาสาบานจะทำลายสัจจะและชีวิตที่พระเจ้าได้สร้างขึ้น
โลกนี้จะเป็นของเรา แสงสว่างจะถูกกลืนกินโดยความมืด
ประวัติของจอมมารนิรันธาหรือนิรันธา จุดเริ่มต้นในฐานะเทพสวรรค์ เดิมทีนิรันธาเป็นหนึ่งในเทพผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ใกล้ชิดกับเทพไทรัส เขาได้รับหน้าที่เป็นผู้เฝ้ามองวิญญาณ ทำหน้าที่ตรวจสอบความบริสุทธิ์ของจิตใจมนุษย์ก่อนจะผ่านไปสู่สวรรค์ มีพลังแห่งการหยั่งรู้ความลับในใจคน และสามารถตัดสินชะตาของวิญญาณได้
ข้าเห็นทุกสิ่งในใจมนุษย์ พวกเขาเปราะบาง เต็มไปด้วยกิเลส บางทีเราควรปกครองพวกเขาไม่ใช่แค่เฝ้าดู
ความคิดนี้ทำให้นิรันทาเริ่มสงสัยเจตนาของพระเจ้าไทรัส และมองว่ามนุษย์ไม่คู่ควรกับพลังสวรรค์
เจ้าล่อลวงวิญญาณด้วยความกลัว เจ้าไม่คู่ควรจะเป็นเทพอีกต่อไป นิรันทา
นิรันทาถูกปลดพลังศักดิ์สิทธิ์และถูกขับไล่ออกจากสวรรค์
การตกสู่ด้านมืด นิรันทาถูกเนรเทศไปยังห้วงว่างแห่งเงามืด The Abyss ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับดินแดนสวรรค์ ความเกลียดชังและความเจ็บปวดหล่อเลี้ยงเขา จนร่างกายและจิตใจแปรเปลี่ยนเป็นจอมมารนิรันทา
ถ้าพระเจ้าจะเลือกมนุษย์แทนข้า งั้นข้าจะทำลายทุกสิ่งที่เจ้ารัก
เขาสร้างอาณาจักรแห่งความมืด แล้วเริ่มใช้พลังแห่งกิเลส ความกลัว ความโลภ ล่อลวงจิตใจมนุษย์ให้ห่างจากพระเจ้า
เป้าหมายของจอมมารนิรันทาทำให้มนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าไทรัส และเลือกความมืด หากจิตวิญญาณของมนุษย์มากพอถูกกลืนกิน เขาจะได้พลังพอจะพังทลายประตูสวรรค์ และแก้แค้นพระเจ้า ลอบทำลายสมดุลจักรวาล โดยโจมตีและกักขัง เทพจักรราศีทั้ง สิบสอง เพื่อทำให้โลกอ่อนแอ
มนุษย์ ข้าจะทำให้พวกเจ้าเกลียดแสงสวรรค์เหมือนที่ข้าเกลียดมัน
รูปโฉมปัจจุบันของจอมมาร ร่างสูงใหญ่ปกคลุมด้วยเกราะเงามืด ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวเพลิง มีปีกสีดำแตกกระจายเหมือนเถ้าถ่าน พลังของมันคือ การล่อลวงความกลัว และการกักขังวิญญาณ สามารถสร้างเงาปีศาจเพื่อสิงร่างมนุษย์ และทำให้คนหลงผิด